รั่งค่อยเนี่ยก็คือฝรั่งขี้นกคนหนึ่งมนุษย์เงินเดือนนะบ้านไม่มีด้วยซ้ำมาแรกๆก็คืออยู่กับพ่อ นะมาบ้านหลังนี้เมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว ในมุมมองนะคะ แต่เราพอใจในสิ่งที่เขาให้เราได้ก่อนที่เรามานะคะมาถึงณขณะนี้เราเป็นคนขอฝรั่งแต่งงานเพราะเราเห็นงานที่เราจะหาเงินเพิ่มเติมได้นะคะนั่นคือจุดหนึ่งเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าการแต่งงานมาครั้งแรกเรายังไม่รู้หรอกว่าชีวิตเรานะจะอยู่กับเขาได้ยันเราตุย ยังไม่รู้หรอกเราเอาณขณะนี้ก่อนได้ก็ให้เก็บในสิ่งที่เขาให้แต่เขาทุ่มให้ทั้งตัวนี้ก็ถือว่าซูเปอร์นะคะทุกคนมาอ่านคอมเมนต์น้องชายก่อนเนาะนานๆมาคุยกัน แป๊บหนึ่งอุ้ยทำไมเด้งหนีอ่ะ พี่ผมบอกว่าที่เมืองนอกเรื่องปกติถ้าไปปรึกษาหมอแบบว่าพบจิตแพทย์พี่ผมบอกว่าเขาเป็นถึงขั้นร้องไห้ใต้ผ้าห่ม เอาผ้าห่มคลุมหัวแต่ไม่ถึงขั้น ฆ่าตัวตุยเนาะไม่ถึงขั้นอยากรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมเอาจริงๆนะสิ่งเหล่านี้เราเป็นน้องและทางครอบครัวต้องช่วยให้มากนะคะ แล้วตัวคนเดียวอยู่ในต่างแดนเนาะ กำลังใจเนี่ยสำคัญให้คิดถึงตัวเราบางทีพี่พูดมาเราก็ยังน้อยใจนะตัวพี่เขาก็เหมือนกันยิ่งเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาเป็นผู้ทำงานส่งเงินให้ด้วยแล้วยิ่งมีความรู้สึกแย่นะคะ คำว่าหลายคนทำไมมาคุยกับยายรู้ไหมว่า คุยกับพี่กับน้องไม่ได้คุยกับแม่ไม่ได้แม่แก่แล้วแม่เจ็บป่วยไม่อยากเอาความทุกข์ไปให้แม่ทั้งที่ตัวเองบืนหาเงินเหนื่อย อยากได้กำลังใจนะความป่วยของตัวเองสู้อยู่ตัวเองคนเดียว การไปหาหมอจิตวิทยาที่นี่นะไม่ได้มองว่าเป็นคนบ้าถ้าเรารู้สึกแย่ให้ไปเลยดีที่สุดเพราะว่าการได้ระบายกับคนที่เราไม่รู้จักนะ แล้วหมอเนี่ยเขาจะมีจิตวิทยานะคะเขาจะช่วยผ่อนคลายให้กับเราได้ดีมากๆเนาะหลายคนมองว่าอ้าวเธอบ้าเหรอเธอไม่ดีเหรอไปหาหมอจิตวิทยาไม่อย่าไปคิดแบบนั้นเรายิ่งเริ่มเป็นใหม่ๆเนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่กล้ามาระบายกับคนอื่นเนี่ยไปหาหมอดีที่สุด ไปหาหมอดีที่สุด นะ เพราะมันจะเป็นปลดล็อกอย่าให้มันไปนานถ้าไปนานแล้วมันจะสะสมสะสมสุดท้ายเลยเห็นไหมชนิดว่าคุมโปงอ่ะ FC หลายๆคนนะหนูโทรมาหายายอ่ะร้องไห้ พี่ไม่อยากอยู่ โอ้คำเนี้ยจะปล่อยให้ร้องไห้ให้ไปเลย บอกเลยนะนับจากวันนี้คุยกับยายแล้วห้ามบอกว่าไม่มีใครเพราะชีวิตมันต้องสู้นะ ผมกับแม่เข้าใจเขาดีแล้วดีแล้วรู้ไหมว่าหัวใจ ชีวิตเขาอยู่เมืองนอกอย่ามองว่าเขาสุขสบายเขาทำงานหาเงินงานที่นี่ไม่ได้ทำงานชิวๆเก็บชั่วโมงลุยสุดถึงจะได้เงินเขาจริงอยู่แพงคำเหนื่อยเขาไม่มาเล่าให้เราฟังแต่เงินเมืองนอกมันไม่ได้ง่ายนะคะ เขาจ่ายเราแพงอะอย่างแม่ค้าดูล่าๆอยู่หน้าเวทีเขาจะขายของเนี่ยอย่างแม่ค้าในงานไทยกลัวเขาจะเตรียมของไม่ได้หลับได้นอนเป็นวันเป็นคืนนะ ตื่นเช้ามายิ้มแป้นต้องล่องขายของถ้าวันขายได้ก็ถือว่าซูเปอร์นะคะถ้าขายไม่ได้นี่ขาดทุนขึ้นมานั่นแหละคือสภาพความเป็นจริงการหาเงินเมืองนอกไม่ว่าทุกข์หรือสุขอยากให้คนทางเมืองไทยแชร์ความทุกข์ฟังในมุมของเขาบ้าง นะคะฟังให้เขาได้ระบายออกมาเพราะหัวใจเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกเพื่อน้องเพื่ออะไรอยู่ทางบ้านแล้วเขาไม่มีลูกหรือมีใครอยู่ที่เนี่ยบอกเลยว่าเวลาเขาหมดหวังอะเหนื่อยอะจะทนทำไมเหนื่อยทำไมหมดแรงมันจะไปง่ายๆเนี่ยอาทิตย์นี้ก็เบลเยียมเราก็มี พี่คนไทยเสียชีวิตเนาะก็ตามสุขภาพนะคะ เห็นไหมเพราะว่าคนไทยเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะเรารู้แต่วันเกิดของตัวเองเรามาอยู่ต่างแดนนี่เราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับบ้านไหม คำเนี้ย นะไม่ใช่ว่ารอแก่อย่างเดียวถึงจะตุยได้เพราะณปัจจุบันตุยได้ทั้งนั้น เห็นพี่เห็นเพื่อนเข้าโรงพยาบาลเอาอยู่ดีๆหันมาดูอีกทีใน Facebook เพราะยายจ๋าจะอยู่ทางพี่ มากกว่าเลยไม่ค่อยเข้าทาง Facebook ธรรมดาก็จะไม่เห็นนะฮะมาดูอีกทีพี่เขาไปผ่าตัดอันนั้นอันนี้นะอายุเริ่ม50บวกเริ่มขึ้นมานะไม่มีใครหวังอยากมาตุยในต่างแดนนะทุกคน อันนี้ฝากถึงครอบครัวเลยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วเราอ่ะ การพูดเนี่ยการเกริ่นกล่าวความรู้สึกเราให้พี่ฟังเนี่ยนะคะพี่เขาก็จะหันค่อยๆเข้าใจกันไปแล้วยิ่งช่วงมีภาวะจิตตกภาวะป่วยทางจิตนะความรู้สึกแบบอยู่ดีๆนั่งร้องไห้มันต้องมีอะไรแผลข้างในนะคะไม่อยากพูดกับใครนะถ้ามันหลุดปุ๊ดในวินาทีเดียวนะเราจะเสียใจมากๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้วพยายามพยุงกันเข้าไว้สำหรับครอบครัวเนาะ ใช่ค่ะต่างประเทศหมอจิตเป็นเรื่องปกติใช่ผัวเมียเลิกลากันผัวเมียนอนร่วมกันแล้วไม่มีความสุข ผู้ชายเขายังไปปรึกษากันเลย นะ อันเนี้ย ยังไงอะไรทำไมไม่เหมือนเมื่อก่อนเขายังไปคุยกันเลย อันเนี้ยเพื่อนคนไทยด้วยซ้ำเพราะแฟนเขารู้สึกว่า ฝ่ายเมียเนี่ยคือไม่มีอารมณ์เลยแต่ก็อยากกอดผัวไว้ยังเด็กเลยนะ ยังเด็กเลยนะ แล้วทีนี้แฟนน่ะก็เป็นประเภทที่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปไหนก็คือคุยสาว แขกอะไรของเขาก้นใหญ่ๆอะไรของเขาก็ไปเพลินแล้วทีนี้เมียก็เลยไปเจอก็มาปรึกษากับยาย เธอเป็นเมียต่างคนต่างหนุ่มต่างน้อยนะนานแล้วนะเรื่องเนี้ยต่างหนุ่มต่างน้อยเธอจะปล่อยให้เขามีความรู้สึกแบบนั้นไม่ได้ แต่แบบว่าคืออารมณ์มันไม่คิดกันอะ เชื่อไหมอ่ะปรึกษากันเลยไปหาหมอ ถามว่าผัวรักเมียไหมผัวรักเมีย มีลูกมีเต้าด้วยกันแต่ความรู้สึกตรงเนี้ยไม่มีเราก็เลยถามว่าตัวเองอ่ะเป็นคนฟิกมากเกินไปปะเล่นเป็นไหมแย่เป็นไหมอะไรเป็นไหมเราก็อันนี้ก็มีส่วนใช่ไหมมีลูกแล้วก็หันใส่แต่ลูกอ่ะ ใส่ใจแต่ลูกทีนี้พอความรู้สึกพอเห็นแฟนเริ่มไปแชทไปเจอแชทคุยกับสาว คุยกันเลยตอนนั้นแกเสียใจมากแกคิดแบบว่าจะหอบลูกกลับบ้านเลยนะยายจ๋าบอกว่าไงรู้มะก้าวมาแล้ว อย่าได้คิดถอยหลังหนูทำงานเมืองไทยแต่ก่อนเงินเดือนเท่าไหร่นะและหนูตอนนี้ทำงานอยู่เมืองนอกเงินเดือนเท่าไหร่นะ แล้วคิดดูวันนี้เธอถอยกลับไปเมืองไทยเธอทำงานดีมาก่อนแต่ปัจจุบันเธอจะกลับไปทำงานเก่านั้นได้ไหมแล้ววัดซิแล้วหอบลูกไปบ้านเราจะลำบากแค่ไหนสุดท้ายเขาปรับไปหาหมอจิตวิทยาคุยกัน นะเขาก็ดีต่างคนต่างปรับเข้าหากันเขาก็อยู่กันจนยาว บางทีอ่ะสะดุดแบบผัวเขินเมียเขินประมาณว่าไม่กล้าพูดอ่ะนี่คือข้อหนึ่งปัจจัยเหมือนพี่กับน้องเนี่ยมันมีอะไรเส้นบางๆบางทีเกรงใจกันมากมันหลุด มันกลายเป็นติดติดติดแต่มันก็เลยคาใจกันไง หมอเขาก็ไปคุยกันทั้งสองคนนะ อันเนี้ยคือความเป็นจริงแต่เมืองไทยเนี่ยพอเรารู้พอเขาพูดปั๊บ ว่า ไปหาหมอจิตวิทยาเขาจะมองว่าเราเป็นโรค นะมันไม่ใช่มันเป็นหาข้อคิด มันเป็นการหาแนวคิดทางออกให้กับเขา ในสิ่งบางๆที่ไม่กล้าพูดแต่ไปกล้าพูดกับคนอื่นเนี่ย เหมือนกับหลายๆคนที่กล้ามาพูดกับยายจ๋าน่ะดีกว่าไปเสียหมอจิตวิทยาใช่ไหม <laughs> แพงเด้บ่ใช่ถูกๆเดี๋ยวบ่ใช่เป็นของฟรีเดี๋ยวไปหาหมอก็ได้ <laughs> แม่นว่า ไปเฮ็ดให้เขาเคิมๆอะไรใครเพ้อเว้าออกมานะ ทำเป็นเล่นไปปันบ้านเฮาคือกันเด้อนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่มาริวานสวัสดีค่ะเรื่องเป็นแบบนี้คือว่าแม่แฟนเขาได้ ให้บ้าน ว่ามีแต่ มีการสัญญาว่าพี่ผมกับสามีได้บ้านของแม่ย่าแต่ต้องให้แม่ย่าไปอยู่ ด้วยไปอยู่ ได้อยู่และต้องดูแลเขา ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ พี่ผมได้บ้านจริงเขาก็เลยออกจาก แฟลตให้คนเช่าแต่พอมาอยู่กับย่า เขาเป็นอาการทางประสาทแม่ย่าเขาต้อง เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหลายอย่างจนพี่ผมทะเลาะกับแฟน มันต้องยอมรับเลย มันต้องยอมรับในเมื่อเรารับเขา ยายจ๋าไงซื้อบ้านแถมปู่เนี้ย <laughs> แต่นะยายจ๋าอธิษฐานไว้ครั้งแรกเลยนะ ว่า ถ้า เรามีกรรม เราอาจจะได้ดูแลปู่นานๆนะ แต่คำว่าดูแลปู่หรือดูแลย่าเนี่ยบอกตรงๆนะ มันไม่ใช่ผัวเห็นพี่ๆที่เขาดูแลผัว 100% เราเนี่ยดูแลปู่อ่ะวันเสาร์ก็โยนให้ลูกเข้าไปที่นะเย็นมาฉันดูแลกลางวันเย็นมาก็ให้ผัวช่วยหน่อยเราจะไปซ้วนเอาจนหมด เราต้องปรับตัวเองเพื่ออยู่กับมันนะ การที่เรารับบ้านเขาเนาะเพื่อจะรับตรงนี้มันก็ต้องยอมรับในข้อที่จะต้องรับสภาพ พี่ต้องเข้มแข็งและทำใจนะในเมื่อเราเลือกแล้วแล้วจุดปัจจัยสุดท้ายอ่ะเขานั่นอยู่แล้วเหมือนปู่เนี่ยบอกเลยนะเซ็นจนนาทีสุดท้ายเลยบอกว่าห้ามเอาฉันไปโรงพยาบาลฉันขอตุยในบ้านหลังนี้คือบ้านของเขา ยายจ๋าซื้อนะไม่ได้ให้ฟรีนะจะบอกให้ <laughs> แต่ว่าเขาก็ให้แหละส่วนพ่อเนาะมันหารสี่ บ้านหลังเนี้ย ส่วนป้าเขาก็หักออกใช่ไหมให้ลูกชายแล้วเราก็กู้เงิน3 ส่วนให้น้องให้พี่น้องเขานะคะบ้านหลังนี้ปู่ไม่เอาส่วนไว้เลยเนาะหารสี่พี่น้อง แต่ปู่เป็นของแถมเรา <laughs> นะต้องทำใจและเข้มแข็งเพราะเรารับเข้ามาแล้วแล้วทีนี้มาวัดระยะเวลาเลยทีเนี้ยพอเราดูแลคนแก่ยิ่งแก่ยิ่งงี่เง่ายอมรับยิ่งเจ็บป่วยแต่ตอนแข็งแรงถือว่าโอเคยายจ๋านี่ถือว่าบุญหลายเลยนะ เพราะว่าปู่ป่วยเนี่ยสภาพสั้นๆในแค่1 ปี 1 ปีเลยเพราะแกป่วยกรกฎายายจ๋ากลับบ้านมิถุนากรกฎาแกเข้าโรงพยาบาล กลับมาปีหนึ่งพอดีปีหนึ่งแล้วยายจ๋ากลับมายายจ๋าก็น็อกป่วยประสาทเหมือนกันนะเชื่อไหมยายจ๋าร้องไห้เหมือนกัน โอ้ สั่น อยู่ดีๆชักขึ้นมายายจ๋าก็ช่วงน็อกตัวเองอะประสาทเหมือนกันนะหนูตั้งสติอันไหนปล่อยวางได้ปล่อยเหมือนทำกับข้าวฝรั่งเนี่ยต้องรอทุ่มใช่ไหม พอยายจ๋าอยู่บ้านป่วย ดูแลคนป่วยประสาทไม่ค่อยดีด้วยเราต้องพยุงตัวเองก่อนนะบอกพี่เนี่ยพี่จะต้องรักษาตัวเองพยุงตัวเองก่อนเหมือนอาหารน่ะเราแรงดีเราทำเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นน่ะถึงเวลาอุ่นให้เขาเอา เราต้องปรับที่ตัวเราก่อนให้เย็นลงให้เรารู้สึกดีก่อนเราถึงจะ take care คนหน้าได้ ทุกอย่างปรับได้นะเราจะไม่ต้องมาเอาตามคำสั่งว่าเธอต้องอย่างนั้นอย่างนั้นพอถึงณขณะจริงๆเนี่ยเราต้องปรับแต่ว่ามันก็ต้องยืนหนึ่งด้วยสามีเข้าใจเรา ถ้าพี่เขามีแบบสามีเข้าใจแล้วช่วยนะถือว่าโอเคอย่างยายจ๋าเนี่ยปู่ป่วย เนาะกลางวันโอเคยายจ๋าอยู่บ้านยายจ๋าดูการห่วงของเราเดินดูตลอนตลอนฝรั่งรำคาญฟ้องลูกต่อหน้าเราเฉยนะ <laughs> อันนี้เล่ากันนะ เพราะฉะนั้นการมีคนแก่เนี่ยและยิ่งป่วยด้วย ต้องใช้สติมากๆ เราอย่าน็อกก่อนเขาโดยเด็ดขาด นะ แล้วก็เห็นไหมพี่ๆหลายคนเหมือนพี่ปองเนี่ยเกือบน็อกก่อนผัว นะผัวละเมอจนปิดประตูไม่กล้านอนนะกลัวผัวนั่นไม้มีดเก็บหมด แล้วเขาต้องดู24ตลอด24ชั่วโมง แต่คำว่าพ่อแม่เรายังมีผัวยืนอยู่ข้าง เราอย่าไปแบกคนเดียวพ่อมันแม่มันมันต้องช่วยกันนะ ต้องใช้ข้อนี้ ยายจ๋าเหนื่อยขึ้นมานี่ยายจ๋าบอกผัวเลยนะ วันนั้นที่น้อยใจมากร้องไห้กึกๆอ่ะแล้วก็มาคุยในไลฟ์สดนะ ทุก step ยายจ๋าอยู่หน้าไลฟ์สดหมดเลย อยู่ดีๆแล้วร่างกายเราก็ไม่ดีพี่น้องสาวเข้ามาก็สั่ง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 นะผิดใจโทรฟ้องผัว <laughs> ผัวบอกว่าไม่ทำเธอก็ไม่ต้องทำ พอดีน้องสาวมาค่อยเดินออกบ้านคิดดูเดินออกบ้านไปเลยให้มันดูแลกันเองพอวันไหนรู้ว่าน้องสาวเข้ามาฉี่ก็ไม่เก็บ <laughs> ให้มันเก็บ <laughs> มันต้องปรับตัวเองเพื่อที่จะอยู่ทุกคนสำหรับดูแลคนแก่นี่บอกเลยว่ายอมรับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายน้องพัดหวัดดีจ้ายังไม่นอนอีกเหรอ